สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่าน ครับอ่าวันนี้มาดูข้อมูลนะครับเป็นสูตร หลัก หน่วยล่างกันนะครับอ่าเมื่อวานเราก็อ่าได้ลงข้อมูลนะครับเป็นสูตร อ่าหลักสิบล่างกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สูตรหลักหน่วยล่างเดินสองสูตรนะครับจากสี่สูตรนะดังนั้นนะครับอ่าวันนี้จะมีนะครับสูตรหลัก อ่าหน่วยล่างนะครับมาประจำการใหม่สองสูตรนั่นเองนะครับแล้วก็อ่าสูตรเดิมนะครับจะอยู่ที่สองสูตร <coughs> รวมเป็นสี่สูตรเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดู ผลข้อมูลนะครับของหลักหน่วยล่างในงวดอ่าที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยล่างสูตรที่เดินนะครับเป็นสูตรที่หนึ่งนะและก็สูตรที่สองนะครับนะหลักหน่วยล่างนะครับส่วนหลักสิบนะครับ เด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดนะครับเด่นตัวเดียวนะครับฟันไปที่หกนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูข้อมูลของหลักหน่วยกันบ้างนะครับ หน่วยล่างสองสูตรนะครับอ่างวดนี้ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างแปดสามนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าอ่าสามสูตรที่สองก็เข้าสามเช่นกันนะครับใน หลักหน่วยล่างในงวดที่ผ่านมานะครับส่วนงวดนี้นะครับมันจะตรงกันหรือไม่นะครับมาดูกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน <coughs> ก็อ่ามาคำนวณนะครับอ่า งวดใหม่กันเลยนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะได้ไปวิเคราะห์พิจารณานะครับหลักหน่วยครับกันเลยแล้วก็จัดชุดกันเลยนะครับ อ่ามาเริ่มคำนวณนะครับหลักหน่วยล่างกันเลยนะครับใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับในอ่างวดที่ผ่านมานะครับ หก สาม เก้า สอง สาม ห้านะครับ หก สาม เก้า สอง สาม ห้า สูตรที่หนึ่งนั้นใช้เลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เลขหน้าครั้งที่สอง หก สอง เก้า ใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนนะครับสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งจากนั้นบวกด้วยสองคงที่นะครับ อ่าสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งนะ ถูกต้องนะครับนะสูตรที่หนึ่งอ่าอันนี้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง สองบวกกันสองครั้งได้สี่นะครับเก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปดอ่ามาดูผลบวกสูตรที่หนึ่งนะครับ หกบวกสี่ได้เท่ากับสิบ สิบบวกแปดได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกหก ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองนะครับได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับโอ้โหเลขหกมาอีกแล้วนะครับ หกบวกสองคงที่ได้เท่ากับแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเก้า เก้า บวกหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับสิบได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งนะครับได้หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับมาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับจะได้ไปดูสูตรใหม่กันอีกสองสูตรเนาะ สูตร ที่สองนะครับ หกสามเก้า สองสามห้านะครับสูตรที่สอง ใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับอ่าเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกันศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับอ่า สี่เจ็ดหก อ่าแล้วก็เลขท้ายครั้งที่สองนะครับห้าสองสอง สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักพันนะสองครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยสองคงที่ เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด ผลบวกสูตรที่สองนะครับหกบวกแปดได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ นะครับอ่ะก็จะได้ ตัวเลขที่ชนกันนะครับสูตรที่หนึ่งนะกับสูตรที่สองก็คือเก้ากับหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาลงข้อมูล กันไว้ก่อนเลยนะครับนะ หลักสิบล่างนะครับต่อมาจะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองที่เดินนะครับนะ หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งสองสามสี่ เก้าหนึ่งสองสามสี่นะครับ ตัวเลขชนนะจะเป็นเก้ากับหนึ่งนะครับนะเก้ากับหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรใหม่กันอีกสองสูตรนะครับ ตัวเลขมันยังกว้างอยู่เนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับขอเอาสูตรใหม่นะครับสองสูตรมา ประกบอ่ะชนกันเลยนะครับ สูตรแรกนะครับอ่าสูตรที่หนึ่งนะครับใช้ หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนสี่ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ สองบวกกันสองครั้งได้แปด อ่า สี่ครั้งได้แปดนะครับเก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบสามนะครับจากนั้นบวกสองคงที่ได้ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งหลักหน่วยล่างแบบสี่ตัวนะครับสาม หก ห้า เจ็ดสูตรที่หนึ่งนะครับสองตัวล่างออกศูนย์ ห้าเข้าที่เลขห้าหลักหน่วยล่าง สูตรที่สองใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง สูตรที่สองนะครับใช้อ่าหลักร้อยนะครับเลข R โทษทีนะครับนะสองห้าหกอ่าเป็น อ่า เลขท้ายครั้งที่สองนะครับทวนใหม่นะครับใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ แปดบวกกันสองครั้งได้สิบหก หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกศูนย์ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหก ได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหกได้สี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งได้สี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง บวกสามคงที่ได้สี่นะครับบวกหนึ่งคงที่ได้ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกได้หนึ่ง สี่ ห้า หก เรามาเลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์ ห้านะครับเข้าที่เลขห้าหลักหน่วยล่างเป็นงวดแรกนะครับ สองสูตรนี้มีสถิติอยู่ที่สิบแปดงวดนะครับอ่ะทีนี้เรามาคำนวณในงวด วันที่สามสิบธันวาคมกันเลยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สูตรที่หนึ่ง หก สาม เก้า สอง สาม ห้า หก สาม เก้า สอง สาม ห้านะครับใช้รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เลขท้ายครั้งที่สอง ห้า สอง สอง ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักอ่าร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบน สี่ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่ ห้าบวกกันสี่ครั้งได้ยี่สิบได้ศูนย์นะครับ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง บวกสองคงที่ได้สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า สูตรที่หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับอ่ะบวกสูตรที่สองกันต่อ หก สาม เก้า สอง สาม ห้า ใช้นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างด้วยนะครับสูตรที่สอง แปด สามนะครับแล้วก็เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด รางวัลเลขท้ายครั้งที่สอง ห้า สอง สอง ใช้หลักแสนสองครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อย อ่าเลขหน้าครั้งที่อ่าหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งนะแล้วก็เป็นหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับนะ หลักร้อยไม่ใช่นะครับ หกบวกหกได้สิบสองนะครับได้ผลบวกเท่ากับสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสามคงที่ได้เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับห้าอ่ะมาดู อ่ะมาลองจับ กันดูนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับ อ่าตัวเลขสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนั้นชนกันที่เก้ากับหนึ่งนะครับนะ เก้ากับหนึ่งนะครับจะเป็นตัวเด่นนะครับในสูตรหกตัวนะครับส่วน สาม สี่ ห้านะครับชนกันอยู่ที่สองสูตรนะครับ อ่าสาม สี่ ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า และก็ศูนย์นะครับสาม สี่ ห้า ศูนย์ อ่ะ เก้า หนึ่ง นะครับนะ เก้า หนึ่ง อ่ะ เราตัดหนึ่งในหลักสิบออกไปเลยนะครับนะแล้วก็สาม สี่นะครับมาเด่นอยู่นี่นะครับศูนย์นะครับผมอนุญาตตัดเอาเลยนะครับ ดังนั้นจับชุดนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับจับชุดเต็มออกมานะครับสอง เก้านะครับสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้านะครับ หก เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า นะครับอ่าเด่นเบื้องต้นเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็คือหกนะครับเน้นไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดนะครับ เน้นหกไว้ก่อนเลยนะครับ สี่ ห้า ชุดนะครับส่วนเจ็ด แปดนะครับอ่าสองนะวิเคราะห์พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เด่นนะครับถ้าสูตรนี้ชนกันนะครับนะสามสูตรนี้นะครับถ้าเก้ากับหนึ่งนะครับไม่มานะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ น่าจะเด่นอยู่ที่สาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้านะครับ เก้า หนึ่งนะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับเป็นชุด อ่า เบื้องต้นนะครับสองตัวล่างตรงๆนะครับ สิบ อ่าสิบตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนะครับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวจะพิจารณานะครับตัดเลขเด่นให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับกันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็รับเอาข้อมูลนะครับชุดเต็มกันไปวิเคราะห์พิจารณากันล่วงหน้าดูก่อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้าตามเด่นนะครับจะเป็นเก้ากับหนึ่งนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะเป็นหก เก้า หก หนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะ สามและก็สี่นะครับจะเป็นแปดชุดนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเข้ามาในชุดสองตัวล่างนะครับแปดชุดเน้นๆกันนะครับเน้นไปที่แปดชุดนี้ก่อนละกันนะครับหก เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับอ่ะน่าจะอยู่ ที่ประมาณนี้นะครับถ้าเจ็ด แปด เก้าไม่หลุดนะนะเพื่อนๆนะครับแต่เน้นไปที่หกกันไว้ก่อนนะครับนะหกนะครับสี่ชุดนี้นะครับเน้นสุดๆเลยนะครับนะ หก เก้า หก หนึ่ง หก สามและก็หก สี่นะครับเน้นไปสี่ชุดนี้นะครับกันก่อนหาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านอ่ะ วันนี้จบข้อมูลนะครับกันไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลใหม่ๆแล้วค่อยมาตัดมาสรุปกันให้มันเหลือน้อยชุดกันเข้าไปอีกนะครับสำหรับวันนี้จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ